ปอกมะพร้าวแกงกันเหรอครับ ช่วยกันปอกดีๆลูก ไม่ต้องแย่งกันปอกลูก ช่วยกันปอก เก่งนะเนี่ย ปอกมะพร้าวก็ได้ด้วย